ครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ เราก็อยู่กันที่รายวิชาการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้ ในส่วนของ สัญลักษณ์ ของผังงาน เราได้ทราบถึงความหมาย ประโยชน์ในการใช้งานแล้วก็ประเภทสัญลักษณ์ของผังงานในรูปแบบต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการฝึก การเขียนสัญลักษณ์ของผังงานด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ในครั้งนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาแนะนำวิธีการเขียน สัญลักษณ์ของผังงาน ด้วย โปรแกรม Google Doc นะครับ ก็จะให้นักศึกษานะครับเข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือ Google Classroom นะครับ ให้เราเข้าไปที่ เมนูนะครับ ก็จะมีเมนู stream งานของชั้นเรียนแล้วก็ผู้คนนะครับ ให้เราคลิกที่งานของชั้นเรียน จากนั้นจะเห็น ไฟล์ ปฏิบัติการสอนหน่วยที่ 4 นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ที่ Google เอกสารปฏิบัติการสอนหน่วยที่ 4 ก็จะเป็นการเปิด โปรแกรม Google Doc นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นการ แก้ไขงานออนไลน์นะครับ รวมถึงการให้ คนอื่นนะครับเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำนะครับ ส่วนประกอบต่างๆ ตัวนี้ก็เป็น พื้นที่ในการทำงานนะครับ หรือว่าหน้าเอกสารคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับ นักศึกษาก็สามารถดูผ่านทาง Google Meet แล้วก็ พอเปิดโปรแกรมนี้มาก็จะเห็น cursor ของอาจารย์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ นะครับ เห็น cursor ของอาจารย์ นะครับ เราก็ไปที่เมนูแทรกนะครับ คล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่เมนู รูปวาดนะครับ รูปวาดแล้วเลือกคำว่าใหม่ตัวนี้ รอโปรแกรมทำการโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามา คลิกนะครับตรงรูปร่างนะครับ สัญลักษณ์รูปร่างตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี กลุ่มของรูปร่างนะครับ ปรากฏขึ้น ซึ่ง ถ้าเราจะเลือกใช้นะครับ สัญลักษณ์ของผังงานนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มที่ 3 ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชื่อของเขา ชื่อว่าอะไรนะครับ Terminator นะครับอย่าลืมนะครับจำให้ดี ใช้แทนอะไรครับจุด เริ่มต้นแล้วก็จุด สิ้นสุดนะครับเราก็คลิกเลือกตัวนี้ จากนั้นเราก็ทำการวาด เหมือนที่เราวาดในโปรแกรม Microsoft Word นะครับก็คือวาดให้ได้สัดส่วนอันนี้ก็คือจะยาวไปเนาะ อันนี้ก็คือจะอ้วนไปก็ไม่ได้ก็ประมาณนี้ นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ทำการ ตัด สี ที่เติมด้านในเนี่ยออกนะครับก็คือให้เลือกเป็นแบบโปร่งใส นะครับแล้วก็เส้นขอบเนี่ยเราก็เลือกสีเป็นสีดำ นะครับเลือกเป็นสีดำ ดำหรือยัง สีดำแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการบันทึกแล้วก็ปิด นะครับ ตัวสัญลักษณ์เนี่ยก็จะมาอยู่ที่ แผ่นงานของเรานะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะมาปรับได้นะครับ ปรับขนาดลงไปได้นะครับถ้ามันมีขนาดใหญ่เกินนะครับเราก็สามารถที่จะปรับได้ รวมถึงการหมุนนะครับไปอีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้การวาดนะครับสัญลักษณ์ Terminator นะครับ สัญลักษณ์ตัวต่อไป เดี๋ยวอาจารย์จะวาดให้ดูสัก 2-3 ตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่เมนูแทรกนะครับ จากนั้นเลือก ภาพวาดนะครับ คลิกที่คำว่าใหม่ จากนั้นก็เข้าไปในกลุ่มของรูปร่าง สัญลักษณ์ตัวต่อไปก็คือการรับค่าใช่ไหมครับ การรับค่าการแสดงผล ที่ไม่ระบุสื่อนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ Data นั่นเองนะครับหรือว่าสัญลักษณ์ข้อมูล แล้วก็วาดประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดพื้นหลังนะครับให้เป็นโปร่งใส สีให้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ คลิกบันทึกแล้วปิด นะครับพอมาถึงหน้านี้ถ้ามันขนาดใหญ่ไป เราก็ทำการ ปรับนะครับปรับย่อ เราจะจัดให้อยู่ตรงกลางก็ได้นะครับตัวนี้ ก็จัดมาอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคสัญลักษณ์ตัวที่3นะครับเดี๋ยวให้ ธนทรวาดให้เพื่อนดูหน่อย ธนทรลองวาดดูครับ สัญลักษณ์ตัวที่3เอาเป็น process แล้วกัน process นะครับ process นะ
พิมพ์เลยนะ
ธนาธรมาที่โปรแกรม Meet ก่อนนะครับ มาที่โปรแกรม Meet แล้วก็ มันจะมีปุ่ม คุณกำลังนำเสนอนำเสนอตัวนี้เห็นไหม คลิกปุ่มนำเสนอก่อน
ตรงนี้
เห็นปุ่มนำเสนอไหมครับ
อาจารย์น้ำเงิน
มีปุ่มนำเสนอขึ้นไหม
บ่มี อ่า ที่มันเบิ่งกันอยู่
ขึ้นหรือยัง
มันอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ดิ
คลิกปุ่มนำเสนอ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ไม่น่าจะ
ได้ไหม
ได้อยู่อ่ะ มาแชร์อยู่อ่ะ
กดแชร์นั่นแหละครับ
มันกดไม่ได้ครับ
ได้ไหม
เดี๋ยวไปเบิ่งดีกว่า ที่เฮ็ดเป็นบ่เบิ่ง
เดี๋ยว
ไปเบิ่งซื่อ
ซื้ออยากรู้ว่า
เออภาพวาดอยู่ไงบ่ บ่มีภาพ
ธนาธรลองวาดให้เพื่อนดูหน่อยครับ เดี๋ยวให้ธนาธรวาดให้ดูนะครับ
รูปภาพเลยบ่
อันนี้เป็นหน้าจอของธนาธรนะครับ เดี๋ยวธนาธรจะวาด สัญลักษณ์ process ให้ดู เริ่มเลยครับ
ไป
เข้าไปที่ไหนก่อนครับ เข้าไปที่เมนูอะไร
แซ่บครับ
คลิกเข้าไปเลยครับ
ภาพวาดมาเพิ่มรูปภาพ ยังไงต่อ
ที่เป็นได้
เป็นบทสอนโรงเรียน
มันทำ
บาร์อย่างที่ว่าสี่ ขอกัน มีสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสู
นี่ทำแบบ
กำลังจะ
ง่ายเกินไป
โอ้ โอเค
ต่อไป สัญลักษณ์ตัวต่อไปเดี๋ยวให้ปยนันท์นะครับ อาจารย์เข้าร่วมในมีตไม่ได้นะ
เขานำเสนอเราให้
ธนทรคลิกที่ปุ่มหยุดการนำเสนอนะ
นำเสนอทันที
จากนั้นปยนันท์คลิกที่ปุ่ม นำเสนอครับนำเสนอทันที ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าจอของปยนันท์นะครับ
คือกูคือว่าเลยว่ามายังวะ เฮ็ดหยัง
อาจารย์ไม่เฮ็ดจั่งใดคะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์โหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ ขายให้เก่ง
ให้ปยนันท์นะครับทำสัญลักษณ์ decision ครับ
ดิชั่น
decision คืออะไรครับ
เงื่อนไข
คือเงื่อนไขหรือว่าการตัดสินใจนั่นเองนะครับ มองเห็นหน้าจอของปยนันท์ไหม เห็นปยนันท์กำลังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
อิหยัง
โอเค คือ เกี่ยวแย่ไม่ดี
ปยนันท์มาวาดลงด้านล่างนะ ดึงลงมาไว้ด้านล่าง
เออ มาแล้ว วางสิแม่วัน
อิหยัง
วาง
ว่างอยู่บ่ได้คัดลอกอยู่
เพื่อขาดโต๊ะ
อืม อืม
กินกับเพื่อน
ต่อไป เลย สัญลักษณ์ตัวต่อไป
อืม
ไปนั้นคลิกปุ่ม หยุดนำเสนอหรือยัง
คิดอะไร
ต่อไปเนยคลิกที่นำเสนอทันที
โอเค พูด
คลิกที่ปุ่มนำเสนอทันทีแล้วก็เลือก ทั้งหมดนะครับแล้วก็กดปุ่มแชร์ ได้ไหม
รู้สึกว่าไม่สบายใจ คือ รู้สึกไม่สบายใจก็คือไม่
ยังไม่มานะ
จริง
ได้ไหมครับ ยังไม่มานะ เห็นหน้าจอของเนยไหม
ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 20
ยังไม่มา
ไม่เป็นไร
ที่สีเปิดอยู่ตอนนี้
ใส่ยังไง ใส่จะมาเป็น
นี้
เนยให้ วาดสัญลักษณ์ ของเนยนะครับให้วาดสัญลักษณ์
ลายสีแดง
การแสดง ผลข้อมูล ทางจอภาพ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับแสดงผลข้อมูลทางจอภาพ display เนย สัญลักษณ์ display ครับ
ดินสอ
ฮะ นั่นแหละครับ กดรูปร่าง แล้วก็รูปร่างเลือกตัวไหนครับ สัญลักษณ์ display
เปลี่ยน
ดูช่วยเพื่อนหน่อยครับเพื่อนเลือกถูกไหม
เขียนอะไร เป็นกับทางจริง
เจ ซี
เขียน
เดี๋ยวคนอื่นเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวจะให้วาด ทุกคน ถูกไหมครับสัญลักษณ์ display ถูกนะครับต่อไป 3สัญลักษณ์ document ครับ คือการแสดงผลเหมือนกันแต่ว่า แสดงผลผ่านทาง
เกี่ยวกับ
เครื่องพิมพ์นะครับ
เออ
คลิกที่ปุ่มนำเสนอ ทันทีเห็นไหมครับ ตรงหน้าจอมุมล่าง เห็นไหมเอาเมาส์ขยับลงมา ตรงแถวทัด
ล่างขวา
ล่างขวานำเสนอทันที
มันคือไง แบบไหน ทั้งหน้าจอ
ทั้งหน้าจอแล้วก็กดแชร์ ต่อไปก็จะเป็นไนท์เป็นธีรวุฒิแล้วก็เป็นเปรี้ยวนะ
ใช่
แล้วกดปุ่มแชร์ครับปุ่มแชร์ไหม
กดแชร์ไปไหน
เลือกก่อน เลือกตรงหน้าจอที่เราจะแชร์ก่อน สัญลักษณ์ Document นะครับ ดูเพื่อนนะครับ คนต่อไปจะได้วาดถูกนะ Document คือแสดงผลทางเครื่องพิมพ์นะครับ ต้องเขียนดีๆนะครับ บางคนบอกแสดงผลทางแป้นพิมพ์ อาจารย์งงเลยแสดงผลทางแป้นพิมพ์ มันแสดงยังไง แสดงผลทางเครื่องพิมพ์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เอาไว้คู่กันนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเอาไว้นั่นแหละ โอเคนะครับต่อไปไหนครับ คลิกที่หยุดการแชร์นะ ต่อไปไหนครับ ไหน ว่าสัญลักษณ์ โปรแกรมย่อยครับ การประมวลผลย่อย
อืม อืม
เออ
ต่อไป ธีรวุฒิ ธีรวุฒิแชร์หน้าจอมาครับ เดี๋ยวสัญลักษณ์ตัวต่อไปนะครับจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คิดว่า สัญลักษณ์ตัวนี้น่าจะยากมากสำหรับธีรวุฒินะครับ กดที่ แชร์ รอสัญญาณจากธีรวุฒิอยู่นะครับ โอเคเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างสุดนะครับ มาแล้วนะครับ สัญลักษณ์มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ธีรวุฒิให้ ใช้สัญลักษณ์ Connect ครับ ยากมากเลยนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปเปรี้ยวเตรียมตัวนะครับ ฮะ อะไรนะครับ โอ้โหสัญลักษณ์ตัวนี้ขนาดยากขนาดนี้ยังทำได้อีกนะครับ โอเคครับหยุดการแชร์หน้าจอ ต่อไปเปรี้ยวครับ นี่นะครับดูด้านนี้ เป็นสัญลักษณ์ที่ยากที่สุดครับคนสุดท้ายจะได้สัญลักษณ์นี้ไป คิดว่าน่าจะทำไม่ได้ครับ แชร์หน้าจอมาเลยนะครับ มาแล้วก็ไปที่ Google Doc ครับผมไปที่ Google Doc สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ได้ฟังโจทย์แล้วจะอึ้งมากนะครับคิดว่าน่าจะทำไม่ได้นะเพราะว่ามันยากมาก เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เปรี้ยว ใช้สัญลักษณ์ arrow ครับ น่าจะทำไม่ได้ครับสัญลักษณ์ arrow
นี่คือเจ้าของบ่อนสีเทียมีตัวครับ เห็นว่าของชั่วโมง
มาหรือยังครับสัญลักษณ์ arrow
เดี๋ยว
เลยบอกเพื่อนหน่อย arrow เห็นไหม
ใช่รูปลูกศรบ่
Arrow ก็คือลูกศรครับ
เลยไม่ได้
สอน แพน ไอซี
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่คะ
หืม
ก็เขียน
มันจะอยู่ใน เครื่องมือของเส้นครับ จะอยู่ในกลุ่มของเส้น ถัดมาอีกอันนึงครับ ออกจากกลุ่มนี้มาก่อนถัดมาด้านซ้าย ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับลูกศรโอเค ว่าเลยครับจะในสี่ทิศทางจะเอาทิศทางไหนแต่ไม่เอาทะแยงนะ เลือกตรงปลายมันหันตรงปลายโอเค โอเคครับ บันทึกเลยครับ
บันทึกแล้ว
บันทึกเลย แล้วทำไมมันเฉียงเฉียง
ก็จริง
กดชิปได้ไหม กดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับตอนที่เราวาดเราต้องกดปุ่มชิปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ของ เปรี้ยวจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับถ้าเรามาดูใน Google Doc นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ทุกคนคงจะวาดได้แล้วเนาะ นะครับมีใครวาดสัญลักษณ์ไหนไม่ได้ไหม นะครับทุกคนคงจะวาดได้นะอันนี้ก็คือการวาดสัญลักษณ์โดยใช้โปรแกรม Google Doc นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับลองดูตามคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ลองไป วาด ด้วยตนเองดูนะครับสัญลักษณ์ถ้าเป็น arrow นะครับมันก็จะอยู่ นะครับในกลุ่มหนึ่งนะครับจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มรูปร่างนะครับแต่อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับเป็นรูปลูกศรนะครับ ให้เรากดปุ่มชิปนะครับเวลาเราวาดมันก็จะได้เป็นเส้นที่เป็นฉากนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกศร เวลาเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็เอาเมาส์มาคลิกนะครับแล้วก็ดึง ตัวนี้นะครับ ก็ไปปรับขนาดของเส้นได้นะครับขนาดของเส้น เราก็เลือกแก้ไขนะครับแล้วก็ เลือก ขนาด น้ำหนักเส้นนะครับเราจะเอาเส้นหนาเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเลือกขนาดของเส้นได้นะครับ โอเคนะครับใครที่กำลัง ศึกษาอยู่ก็ลองไปฝึกการวาดสัญลักษณ์ต่างๆนะครับให้เกิดความชำนาญนะครับอย่าลืมว่า ขนาดสัดส่วนนะครับของสัญลักษณ์แต่ละตัวนะครับจะต้อง เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นการวาดสัญลักษณ์โดยการใช้ โปรแกรม Google Doc นะครับต่อไปก็จะให้นักศึกษานะครับทำแบบฝึกหัด ทาง Google Classroom นะครับ